ຕັກເອົາເຂົ້າດອກໄມ້ທູບທຽນ ເອົາມາຂຽນໃສ່ຂັນສີທອງ ໄປໂມບຸນແຈກເຂົ້າເຮືອນພີ່ນ້ອງ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີຂອງລາວ ຊວນຜູ້ສາວໄປຊວນເອົາຜູ້ສາວ ພວກຜູ້ບ່າວຊວນຜູ້ສາວໄປນຳ ບຸນແຈກເຂົ້າມີກິນເຫຼົ້າຟ້ອນລຳ ດົນຕີນຳຊວນຜູ້ສາວຟ້ອນແອ່ນ. ສຽງດົນຕີບັນເລງຟ້ອນຕາມສຽງເພງມ່ວນເດມ່ວນວ່າ ພໍເພື່ອນມິດສະຫາຍຜູ້ແຊຜູ້ສາວບ້ານອື່ນກໍມາ ມາພໍໜ້າພໍຕາມາໂມທະນາກິນທານຮ່ວມກັນ ບຸນແຈກເຂົ້າສຸກສັນເຈົ້າພາບພົບກັນມ່ວນຊື່ນເຮຮາ. ບຸນແຈກເຂົ້າເອົາເຫຼົ້າໄຫມາວາງ ເອົາທໍ່ຖັງຖັງລົງກົ້ນໄຫ ບ່າວສາວດູຈົນຕາລາຍ ໃຈປະສານໃຈສາຍຕາຈ້ອງກັນ ສານເຂົ້າມາ ເອົາສານເຂົ້າມາ ມາລຸງປ້າມາໂມທະນາຊ່ວຍກັນ ສົ່ງວິນຍານໃຫ້ຂຶ້ນສູ່ສວງສະຫວັນ ຊາວລາວພາກັນນັບຖືບຸນແຈກເຂົ້າມາ. ສຽງດົນຕີບັນເລງຟ້ອນຕາມສຽງເພງມ່ວນເດມ່ວນວ່າ ພໍເພື່ອນມິດສະຫາຍຜູ້ແຊຜູ້ສາວບ້ານອື່ນກໍມາ ມາພໍໜ້າພໍຕາມາໂມທະນາກິນທານຮ່ວມກັນ ບຸນແຈກເຂົ້າສຸກສັນເຈົ້າພາບພົບກັນມ່ວນຊື່ນເຮຮາ. ບຸນແຈກເຂົ້າເອົາເຫຼົ້າໄຫມາວາງ
เอาไว้ เอาไว้วางเลย ครับ วางเลยครับ
ຈົນຕາລາຍ
ครับ
ໃຈປະສານໃຈສາຍຕາຈ້ອງກັນ ສານເຂົ້าມາ ເອົາ
แล้วก็ออกไปเลยครับ ออกไปเดินออกไปเลยครับ ครับ เอาลุงจอย
ສູ່ສວງສະຫວັນ ຊາວລາວພາກັນ
เอาบาตรก็ได้แม่ ให้แม่
ແຈກເຂົ້າມາ.
เอาลงจอยมาเลยไล่มาเลยไล่มาเลย
แม่ร้องเพลงเพราะว่าเราเองไงดอยหมดหรือยังอะลูก
เยอะแยะเลยยาย
ยังไม่หมดเหรอ
จ้า
แม่ถ้างั้นลองให้ยายฟังอีกไหมเรา
ยายจะฟังอีก
ชอบเองเหรอ
จัดให้
เอาเลยลองให้ยายฟังหน่อยลูกลองให้ยายฟังหน่อย
เด่นเด่นเด่นมาจับเนี่ยหน่อย จับ ฮะ วางเลย <laughs> วางเลยคือจะบอกว่า
เนี่ยค่ะที่มีหัวเข่า
<laughs> เออเด่น
ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยฟังทางนี้หันมาฟังว่าจี ที่เอื้อนเอ่ยฟังแล้วจำอย่าถอย
วางเลยอะรอไล่วางเลยไล่วางเลยเดี๋ยวเด่นจัดให้
ปล่อยละเลยฉันจะเอ่ยพร่ำสอนเป็นกลอนเพลงพ่อแม่เลี้ยงเรามา
วางเลยไล่วางเลย ผมอัดวิดีโออยู่
กว่าจะใหญ่ ท่านดุด่าว่าไป ใช่คมเหง มีลูกชายเกรงลูกกลายเป็นนักเลงเที่ยวคมเหงผู้อื่นคืนปล่อยวาง
อัดวิดีโอผมอัดวิดีโออยู่
ช่วยกันสอน
<laughs> สาธุ
ลูกยังอ่อนต่อโลกจะโศกไม่สางทั้งพ่อแม่สอนลูกให้ถูกทางเป็นแบบอย่างที่ดี มีทมไป คงไม่มีพ่อแม่ รังแกลูกมีแต่สร้างความสุข ลูกสดใส จะเป็นลูกที่ดีทำเช่นไร ทำให้ได้ดังพ่อแม่แกทำมาเงินทุกบาทที่ลูกใช้ มีไม่น้อยเป็นเงินแม่เงินพ่อ ที่ท่านหา มาส่งเสียลูกเรียนค่าตำรากว่าจะหามาได้ ใช่ง่ายเลยขอลูกตั้งใจเรียนภาคเพียรไว้ จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ท่านก็เฉย ท่านไม่เคยปล่อยปละ และละเลยโอ้ลูกเอ๋ยฟังไว้ ใส่ใจจำมาจับมือช่วยกันสร้างร่วมกันคิด อบายมุขยาเสพติดอย่าถลำถ้าลงผิดพลั้งพลาดเข้าไปทำยิ่งกว่ากรรมกำหนด
มาแล้วว่า สวย
หมดหน ทางเจ้าโตแล้วเรียนแล้วเจ้าคงรู้ เราทุกคนมีครู คอยสอนสั่ง เรามีเรือลำน้อยคอยส่งทาง ส่งเราให้ถึงฝั่ง หวังรอดูศิษย์คนใดได้ดีครูมีหน้า ศิษย์คนใดชั่วช้า ครูอดสู้ สิ่งที่ดีที่ครูให้ท่านอยากรู้ไม่อยากรู้สิ่งเลวร้ายไม่ได้เรียนทั้งพ่อแม่ปู่ย่าครูอาจารย์หวังลูกหลานดีจนจบ ครบเกษียณนำสิ่งดีที่ครูสอนเมื่อตอนเรียนยงภาคเพียรนำไปใช้ในสังคม เราเป็นเยาวชน คนของชาติเมื่อเรามีโอกาสควรสั่งสม สร้างความดีกันเอาไว้ โลกชื่นชมแล้วจะสมเจตนา ถ้าเราไป เป็นคนดีคนเด่น ฉันโด่งดัง ทำในสิ่งที่หวัง สมใจไหม ให้พ่อแม่ครูอาจ
ดอกมันบ่หลายไปเลยไปเลยข้างล่างก็ได้
คนสหรัฐก็อยากดูแม่ครัว
ารย์ท่านชื่นใจ ถึงวันจากเราไป ท่านหมดทุกข์ลูกหลาน ดี
อันนี้มันคือเขาเจ้าบ่
เขาเจ้าเขาเจ้า
ได้แล้วมันบ่
เอาได้แล้วไปใส่
เข้ามองนี่บ่มีมันเขาเจ้าบ่อยู่ เจ้าบ่ได้อยู่ ออกยาวออกมา เพื่อขูดไว้แต่แรกนี่ล่ะ ท่านบ่ขูดแล้วก็หั่นนี่ คือมันได้ยายบุญ อันที่ข้านเฮ็ดกินแล้ว
ในความแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ของสำรวยบ่ได้นโมจักเทือ ของบ่ได้ไป หมู่ได้ผ่านได้แท้บ่ได้นโม บ่แล้วบ่อยู่
ไว้ย่างไปถามเขาดูเทียนเขาเอามาแล้วเขาไปไว้บนเทียน
พี่ชาย ต้องลาห้องเศร้า ไม่อยากเข้าควงทางสวรรค์ ตั้งแสกสันแต่น้อยบนแดนแต่คนไว้ใจ แต่มือก่อน เต้าห้องให้น้องลองสาย เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ไม่ยานใจพี่ชาย เลือกว่าบ่แม่นแทนกัน เป็นแฟนบ่ได้ เป็นคนหูใจก็พอ หรือโตนหัวใจเฮาเนาะ ได้พอกันแต่ในฝัน เจ้ามีแฟนแล้ว อายก็มีแล้วคือกัน เขาหูว่าแฟนฉัน
จากสะกอนกันหลอนหาลมคอยน้องมาทอง น้ำตาย้อย ลงใจข้ามเลือกเอา มาปฏิหารย์ผาแดงนางไอ องค์พระคีตำนานบังไฟช่วยดลใจให้คิดฮอดคนคอย รอทำไมน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องอายดอกอายมีหันยาเป็นผู้ผัวเขาแค่อายสินำพา เอาผัวไปให้เป็นเป้าสายตาเชิญชายไป นะ ผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้อ
กอดอีดีบ่ได้ ก็ขอกอดน้องในฝัน สายแน่นบ่แม่นแผนกัน ย้อนว่าพบกันช้าไป
เอาไว้ ว่ามาหาง่าย มาหาแล้ว ไปทั่ว แม่จ้าแม่ แม่แม่เฝ้าแล้ว เลี้ยว แม่คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน ได้ ลูกหลายคนเกิดมาหน้าแปลกใจ เลี้ยงไม่ได้แม่คนเดียว ไม่เลี้ยว
<laughs>
จะเอา
ขอบคุณพี่น้องหลายๆมาฟ้อนน้ำกันพี่น้องเทคนิคฟ้อนน้ำกันอยู่ คนหน้าตาดีที่ชอบฟังหมอลำส่งเสียงมา ขอบคุณค่ะขอบคุณแก้วหลายๆ มนต์เสียงสา นอี สี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด
มาเช่าห้องอยู่ กะพอได้ฮู้ ว่าน้องอยู่หยังตอนหยัง เห็นเขาผู้นั้น บางมือกะมานอนข้าง หอมแก้มบางบางจินตนาการอายเห็นตำตา
เฝ้าเลี้ยวแล สารพัด ตัดปัญหา ปากว่าเกลียดใจสมเพช เวทนา เลี้ยงลูกมาจนโต พระคุณ ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ ใส่เนื้อห่วง ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ ใส่เนื้อหัวอย่าลงผัวลืมแม่ แกจะวุ่น ลูกผู้ชายทำชะไหน จะได้บุญ บวชแทนคุณที่เลี้ยงมาค่าน้ำนม
บ่แม่นหยังกูยันมึงกูคบเพื่อน
งูเกี้ยวเนี่ยจะต้องได้เนื้อคู่แน่นอนล่ะ
จะขอกล่าวเป็นกลอนสอนเด็กๆตั้งแต่เล็กแม่เลี้ยงมา หน้าลำเค็ญเมื่อเติบใหญ่หวังให้ลูกได้อยู่เย็น แม่จะเป็นเช่นไร ก็ไม่แคร์แต่เยาวชนทุกวันหันทางผิด ยาเสพติดมากมายหลายปัญหา หลงทางเดินเพลินผิดคิดเสพยา ทั้งยาบ้ายามา กัญชาเมา เที่ยวกลางคืนดึกเดิน จนไก่ขัน ตกกลางวันเพลียมากอาปากหาว เข้าในห้องหนุนหมอนนอนทอดยาว ไม่อายสาวเขาเห็น เหม็นใส่พุงให้พ่อแม่หาเลี้ยงเยี่ยงเป็นทาส
โอ้เอาเทียนใหญ่
ให้พ่อแม่หาเลี้ยงเยี่ยงเป็นทาสข้าวในถาดแกงปลาแม่หาหุงลูกตื่นมาคว้ามับจับใส่พุงไม่เคยยุ่งเรื่องงานที่ท่านทำพ่อมีปากเหมือนมีตูดพูดไม่ได้แม่เรียกใช้ตวาดตูผู้บักหำรู้อย่างนี้ควักหน้าให้มาดำให้ตายซ้ำแต่เล็กเด็กอย่างมึงลูกอย่างนี้อยู่ไปให้ลำบาก ลูกอย่างนี้อยู่ไป ให้ลำบากพูดซ้ำซากตายจากอยากคิดถึง ใจกูเศร้าเหี่ยวหดหมดแรงดึงลูกอย่างมึงตายไป ไม่ห่วงเลยพูดอย่างไรพูดไป ไม่เข้าหูไม่รับรู้คำสอนนอนทำเฉย สอนวัวควายสอนได้ไม่ยากเลยมันไม่เคยพลิกแอกแหกข้อ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เป็นอะไรละยาย
โอ้ ยายได้ฟังเพลงที่เอ็งร้องแล้วยายเศร้าหัวใจเหลือเกินนี่น้อยเอ้ย
อ้าว
มันตรงกับชีวิตยายมันเป็นไปเหมือนกับชีวิตยายจริงๆ
เอาก็แล้วเป็นยังไงแล้วนะยาย
ก็เมื่อครั้งยายอยู่กับตามาเนี่ยยายเหมือนลูกกับตาไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงลูกชายมีอยู่ด้วยกัน7-8 คน
โอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้ ไม่รู้ว่าลูกยายเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกันหมด
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นแล้ว
ไม่รู้แล้วลูกเขามาหายายครั้งเดียว
เหรอมาทำอะไรเนี่ย
เมื่อครั้งเขามาหายายเขาก็มาบอกให้ยายเซ็นเอกสารอะไรให้เขาหน่อย
อืม
ไอ้ยายก็ไม่รู้หรอกเนาะยายไม่ได้เรียนหนังสือนะเขาอะลูก
อืม
ยายก็ไม่เซ็นนะยายเซ็นไม่ได้แต่ว่าเขาเอาอะไรมาเปื้อนหัวนิ้วมือยายแล้วเขาก็เอากดไปลูก
เอาเขาเรียกว่าแต้มลายมือแล้วยาย
อันเหรอ
จ้า
เออนั่นแหละแล้วยายก็กดเขาไป อยู่มาไม่นานแล้วก็มีเขามายึดที่ยึดนายายไปหมดเลย
อ้าวแสดงว่าเอาไปขายหรือเอาไปจำนำจำจองไปแล้วนะ
ไม่รู้แล้วยายก็ไม่รู้ลูก
โอ้แล้วทุกวันนี้ยายอยู่ที่ไหนเนี่ย
ยายก็อาศัยเขาอยู่ก็คนข้างบ้านนั่นแล้วลูกเอ๋
เอ้ายายไม่ได้อยู่กับลูกๆยายเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีลูกมาดูแลยายสักคนเลยลูก
ตายแล้ว
วันนี้ยายก็ต้องช่วยเหลือตัวเองยายก็หาแค่ผักบุ้งไปขายเพราะได้ข้าวหมากข้าวหมู
โอ้ช้าง ยายจะทำยังไงต่อไปแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้แล้วอีกหน่อยเอ้ยยายก็อยู่ไปจนหมดลมหายใจนั่นนะลูกแล้วแต่เวรกรรม
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
ยายเอ้ยเราเกิดมาอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า ยายไม่ต้อง
แกงจับนั่นจับนี่แม่โอ้
ถ้ายายคิดซะว่าคนที่เขามีปัญหานักอกนักใจก็ลูกยิ่งกว่ายายนี่อาจจะมีอีกก็ได้ ยายทำใจให้สบายนะยายนะ ลืมอดีตไปซะ คิดว่าคนที่เขาทุกข์กว่ายาย
ก็ร่วมกัน แยกบาท
ยายต้องมาฟังเพลงนี้
เอาแต่ละอันหมดใส่ถุง
เพลงที่หนูจะร้องต่อไปนะยายนะ เกี่ยวกับเรื่องลูก
เหรอ
แล้วก็พ่อแม่โดยเฉพาะโดยตรงเลย จ้ะยายลองมาฟังเพลงนี้ดูในเมื่อยายฟังเพลงนี้
กันว่าได้
เสร็จแล้วยาย
เอาวางไว้นี่
พิจารณา เพลงนี้มันจะเป็นยังไง พ่อแม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ
ดีเลยนะจะได้อะไรเป็นกะทิ
จ้ะ ยายมายายฟัง จ้ะยาย
จ้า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 
คือบาท นั่นของ
บ้านเจ้า มาท่านนี้
จะหยิบยกเอานิทานโบราณว่า มหิงสาจอมพลัง แต่ครั้งก่อนน้ำกระเดื่องเรื่องของควายไม่คลายคลอนอุทาหรณ์สอนใจ เยาวชน ซึ่งเรื่องนี้มีไว้ ใช้สอนลูกให้รู้ผิดรู้ถูก ฟังสักคน ยังมีควายแตกเปี่ยวเที่ยวสุขสน ดังจอมพลนามทรพาพญาควายมันยิ่งใหญ่หาตัวใด มาต่อสู้ ควายเพศผู้ รู้ชะตา พาหลบหายด้วยเพราะความรักตัว มันกลัวตายจึงเป็นใหญ่ในพงพีเพียงผู้เดียวกล่าวฝ่ายแม่ควายเริ่มตั้งท้องเป็นเขาของทรพา หน้าเฉลียวหนีไปอยู่ในถ้ำเพียงผู้เดียวต้องโดดเดี่ยวอยู่ใน ไพรพนา แล้วคลอดลูกออกเป็นควายเพศผู้ ช่างแสนรู้แหลมหลัก เป็นหนักหนา นามทรพีกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกมา จนชนะสาเติบใหญ่ ได้พลัง ยังมีกลุ่มเทพารักษ์พิทักษ์ร่างช่วยเสริมสร้างแกล่งกล้าพาสมหวัง คิดวัดดวงกับบิดาอยากเด่นดัง จิตมุ่งหวังถึงท้ายไม้ราวีคอยสะกดตามต่อยวัดรอยเท้า หวังจะเข้า พิชิต คิดมุ่งหมายหวังพิฆาตเข็นฆ่า พญาควายหวังเป็นใหญ่ในดง พงพนา มาวันหนึ่งจึงพบ ควายผู้พ่อ ไม่รีรอหวาดหวัน เรื่องชันสา ร้องท้าพ่ออย่ารีรอรีบเข้ามา เอาชีวามาให้ปลิดอย่าคิดจร ทรพาผู้เป็นพ่อไม่รอช้า รับคำท้าสมเป็นเจ้าแห่งสิงคอนโถมเข้าใส่ไม่ผวางไม่อาวรณ์ไม้สั่งสอนเจ้าปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเข้าห้ำหันคงไม่รู้ว่าเป็นลูกแต่กลับถูกแรงปะทะอย่างสาสม หมดเรี่ยวแรงหมดพลัง จนสิ้นลม จนสาสมเจ้าทรพีลูกใจพานโอ้เพื่อนหญิงเพื่อนชายทั้งหลายเอ๋ยจงอย่าได้ละเลยฟังคำฉัน ลูกข้าพ่อข้าแม่เขาเปรียบกัน คำโบราณเปรียบไว้ถูกเป็นลูกทรพี อ้าว เป็นอะไรละยาย
โอ้ยยายได้ฟังเพลงที่เอ็งร้องแล้วยายเศร้าหัวใจเหลือเกินนี่นายเอ้ย
อ้าว
มันตรงกับชีวิตยายมันเป็นไปเหมือนกับชีวิตยายจริงๆ
เอาเข้าแล้วเป็นยังไงแล้วนะยาย
ก็เมื่อครั้งยายอยู่ก็ตามมาเนี่ยยายมีลูกก็ตาไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงลูกชายมีอยู่ด้วยกัน7-8 คน
โอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้
ลูกหลายคน
ไม่รู้ว่าลูกยายเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกันหมด
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นแล้ว
ไม่รู้แล้วลูกเขามาหายายครั้งเดียว
เหรอ มาทำอะไรน่ะ
เมื่ อครั้งเขามาหายายเขาก็มาบอกให้ยายเซ็นเอกสารอะไรให้เขาหน่อย
อืม
ไอ้ยายก็ไม่รู้หรอกเนาะยายไม่ได้เรียนหนังสือแต่เขาอะลูก
อืม
ยายก็ไม่เซ็นนักยายเซ็นไม่ได้แต่ว่าเขาเอาอะไรมาเปื้อนหัวนิ้วมือยายแล้วเขาก็เอากดไปอะลูก
เอาเขาเรียกว่าแต้มลายมือแล้วยาย
อัน
จ้า
นั่นแหละแล้วยายก็กดให้เขาไป
อืม
อยู่มาไม่นานนะลูกแล้วก็เมฆเขามายึดที่ยึดนายายไปหมดเลยอะลูก
อืม อ้าวแสดงว่าเอาไปขายหรือเอาไปจำนำจำจองไปแล้วอะนะ
ก็ไม่รู้แล้วยายก็ไม่รู้ลูก
โอ้โหแล้วทุกวันนี้ยายอยู่ที่ไหนเนี่ย
ยายก็อาศัยเขาอยู่ก็คนข้างบ้านนั่นแล้วลูกเอ้ย
เอ้ายายไม่ได้อยู่กับลูกๆยายเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีลูกมาดูแลยายสักคนเลยลูก
ตายแล้วโอ้
ทุกวันนี้ยายก็ต้องช่วยเหลือตัวเองยายก็หาเก็บผักบุ้งไปขายเพราะได้ข้าวหมากข้าวโพ
โถทั้ง เออแล้วยายจะทำยังไงต่อไปแล้วเนี่ยเหรอ
ก็ไม่รู้แล้วอีหน่อยเอ้ยยายก็อยู่ไปจนหมดลมหายใจนั่นนะลูกแล้วแต่เวรกรรม
เออเอานั่นแหละยายเอ้ยคนเราเกิดมาอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า
นั่นเนี่ย
เออยายไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะยายเนาะ
จ้า
ให้ยายคิดซะว่าคนที่เขามีปัญหานักอกนักใจกับลูกยิ่งกว่ายายนี่อาจจะมีอีกก็ได้
เออ